นี่
ครับผม ครับประมาณ
สองเป้าตัวละเป้าจัดการนี้ไม่ต้องพูดมากเลย เร็ว เปิดสนามเดี๋ยวเปิดการสอนวันนี้ โอเค เดี๋ยวเกลีมาทำตัวอย่างให้เกลีดูนะ โอเคไป
ใส่ซอง
พร้อมครับ เคลียร์
อืม
กี้ที่ยิงไปนะก็ใช้ได้นะลุงมันก็แกล้งทดสอบดู ความพร้อมว่าน้องไนท์อ่ะพร้อมไหมที่จะมายิงตอนนี้ เมื่อกี้นัดนี้ก็ถือว่าลุงมันก็ว่าโอเคพอใจนะ อ่าเราจะดูว่า น้องไนท์พร้อมตั้งแต่เมื่อคืนไหมวันนี้พร้อมแล้วลุงมันคิดว่าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อะไรล่ะวะ
เดี๋ยวผมขอครับเพราะผมไม่ทันดูครับเมื่อกี้ครับ
เลย <laughs> ว่าไง
ได้
เธอถ้าได้ ถ้าเขายิงโดนเลี้ยงน้ำนะ
ครับ
เออเอาน้องไนท์พร้อมอีกทีเอาวะ <laughs> อยู่ดีๆก็ได้กินของฟรีแล้ว เอาน้องไนท์เอาใหม่นะ <coughs> เดี๋ยวน้องไนท์ดูตุ๊กตาตัวนั้นนะ ตัวเดิม แล้วมีเก้าอี้สีแดงตั้งอยู่ รู้เลยไหมวิธีการจะยิงยังไงลุงมันไม่ต้องพูดซ้ำ
ครับ
พร้อม
พร้อม
ทำ ดูสไลด์บอลเห็นศูนย์หน้าศูนย์หลังท่าเป้าแล้วก็ยิงเห็นไหมเป้าอยู่ใกล้ๆมั่นใจไหม ถอยมา ยกขึ้นเล็งยิง เห็นไหมยังเห็นอยู่ไหม ยิงถอยมา ยิง อืมถอยมา ยิง โอเคเอาทีนี้บรรจุห้านัด ลองดู
ห้านัดมันจะ
กระสุนบรรจุห้านัด
โหลดให้เรียบร้อยนะ ใส่ลูกเลย ขึ้นลำ เฉียงอาวุธไว้
มือซ้ายตบหน้าไว้ ถอยมา
ไปปกติ
มือตบหน้าไว้ยิง ถอยมาตาดูเป้าไว้ ถอยมา ไม่ต้องรีบยิงนะยกขึ้นยิง อืมถอยมา ยิงให้โดนถอยมาหยุดยิง ดีมาก อย่ากระตุกไกลเริ่มกระตุกแล้วยี่สิบหลาแล้วยิง ยี่สิบหลาผิดถอยมา ยิง ดี
เคลียร์ ใส่ซอง
ใช้ได้ นะ
เออ งั้นดูได้
เป็นไงล่ะยากไหม ยกมาเห็นศูนย์หน้าศูนย์หลังท่าเป้าแล้วก็ยิง ยากไหม
ยากครับ
ยากอยู่ครับแล้วต้องฝึกไหม
ต้องฝึกครับ
อืมแล้วเดี๋ยวก็ง่ายเองนะ โอเค
ครับ